สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ครับมาลุ้นหวยนำกันครับผมมาพบกับอู๋นำไชยอีกเช่นเคยนะครับหลังจากไปบ้านแม่ออมนำโชคไปขุดมันเสียหญ้ามันเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับบ่ค่อยว่างอีหลีครับแต่กี้ ตื่นแต่เช้าก็ ฝ่าออกไปไฮ่ไปนาให้มันฟ้าวแล้ว เรียบร้อยเนาะครับ ก็สิได้กลับมามื้ออื่น ก็สิได้พาออมนำโชคไปหาหมออีกรอลุ้นครับผมว่า หัวใจสิเต้นแรงฮอดหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบอีกบ่ถ้าเต้นแรงก็สิได้นอนโรงพยาบาลอีก นี่แหละครับช่วงนี้ก็เที่ยวไปเที่ยวมาครับ ก็ แนวทางตัวเลขก็ลงแน่บ่ลงแน่เนาะครับก็ขออภัยทุกท่านครับเดี๋ยวผ่านเรื่องหานี่ไปผมก็สิกลับมาเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม เอามื้อนี้ครับ วันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับ วันเลขออกครับผมวันหวยออก ก็ รอลุ้นนำกันครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ หวยไทย รัฐบาลไทยครับหัวน้ำใช้มากเกินหัวมวนก่อนที่จะไปเบิ่งเลขถ่ายสองตัวนำกันเนาะครับตอนนี้เพิ่นกำลัง อ่า วิเคราะห์เลขอยู่เนาะ โอ้ออมนำโชค สวัสดี เอฟ ซี เนี่ย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เป็นไงหน้าอ้วนขึ้นเลยเนาะครับท่านผู้ชม บวม ได้ยักเดือนแล้วออมนำโชค
เก้ามื้ออื่นค่ะ
เก้าบ่อยากอายเนาะโดนี่ ขอแต่ออกได้คันขอแต่เก็บทองแล้วออกเร็วนี่
ค่ะ
นี่แหละครับ โอ้ท้องแง่ขนาด
มันใกล้ออกมันก็ใหญ่นั่นแหล้ว
มื้ออื่นเก้าเดือนเนาะ
ค่ะ
มือกับบวมขากับบวม
หน้าก็ไข่
หน้ากะไข่ครับ
<laughs>
<laughs> นี่แหละครับไปขุดมันซอยออมนำโชค เป็นที่เรียบร้อยเหลืออีกเยอะเนาะ
แม่นค่ะ
อีกบ่กี่ให้ดอกครับท่านผู้ชม พุ่นละครับไปหาหมอเรียบร้อยเฮ็ดหยังแล้วก็สิกลับไปอีก แล้วก็สิได้กลับมาตามเลขต่องวดเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม เอาคลิปนี้ผมมาอ่า นำเสนอตัวเลขหรือว่าเลขที่เพิ่นเขาเนาะครับ ว่ามีเซียนสำนักใดเขาแน่ไปเบิ่งนำกันครับงวดรางวัลที่หนึ่งกับเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสองตัวครับท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันได้เลยครับ รางวัลเลขท้ายสองตัว เอา ตัวใดเนาะบาดนี้เนาะ รอลุ้นครับผม
อืม มีหยังน้อบาด
<laughs> ความนำโชคกับมาลุ้นนำครับท่านผู้ชม
รางวัลเลขท้ายสองตัว
มักเลขใด
งวดวันที่ สิบหกกันยายนพุทธศักราช
ลองเบิ่งเลขสองนี่แหละไป
เลขหก
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เลขหกกับเลขสองเจ้
เลขที่ออก
ว้า
ห้า แปด
ห้าแปด
ห้า แปด ฟังอีกครั้งนะคะ
หกมาแต่ไส
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ สิบหกกันยายน
ห้าแปด
ห้าแปด
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก ห้า แปด
ห้าแปดโอ
รางวัลเลข้หน้าสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะ
รอเบิงรางวัลที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม เอาออนำโศกไปรอลุ้นรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
มีหนึ่งรางวัล
เอาครับท่านผู้ชมมาลุ้นรางวัลที่หนึ่งนำกันครับ หกตัวครับผม นี่แหละครับ
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก
เลขที่ออกครับ
ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หก ศูนย์ เจ็ดสี่
หกสี่หก
หก สี่ หก ฟังอีกครั้งนะคะ
สี่หก
รางวัลที่หนึ่ง
สี่หก
งวดวันที่ สิบหก
อันอันมาหก
สี่หก
กันยายนพุทธศักราช
อยู่เด้อ
สองพันห้าร้อยหกสิบ้แปด
โอ
เลขที่ออก ศูนย์เจ็ดสี่หก
ศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หก
สี่หก
สี่หก
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียง
สี่หก
โอ้ย
จำนวนสองรางวัล
เลขล่างออก
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
ห้าแปด
ห้าแปดเลขบนออกสี่หก
ศูนย์เจ็ดสี่หกสี่ห้าศูนย์
เบิ่งเรียงกันเอาโลด
เจ็ด สี่ หก สี่ ห้าและ
ป้าโด
ศูนย์เจ็ดสี่
เลี่ยงกันเลยเนาะ
อืม
หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่หกสี่เจ็ด
นี่แหละครับท่านผู้ชม รางวัลที่หนึ่งเอาไปสรุปเซียนนำกันเนาะ
สำหรับ
ค่ะ
ว่ามีเซียนท่านใดแน่ที่เปิ้นเขาครับไปเบิ้งนำกันได้เลยครับ
ผลรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลัก ซึ่งมาจาก
เอาครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเซียนที่เปิ้นเขาเนาะ
ค่ะ
ออนำโชคเป็นอ่าคนถือกล้องให้ได้ครับท่านผู้ชมผมจะเป็นคนเขียนครับ นี่แหละครับอ่า เลขพอสุราษฎร์เปิ้นเขาสี่หกเนาะ
แม่นค่ะ
นี่แหละครับอ่าเป็น
บน
เป็นบนนี่เนาะ
บนสี่หก
บนสี่หกครับ นี่แหละครับเขาตัวเน้นพร้อมออน้ำโศก
ค่ะ
แต่ว่าเลขพองี้กับเขาคือกัน แต่ว่ารอลุ้นครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอ่าตัวใด นี่แหละครับเลขสามตัวที่เพิ่นเขาที่ รางวัลที่หนึ่งเนาะ หกสี่หกเนาะ
แม่น
เลขล่างก็ ห้าแปดครับผม นี่แหละครับเสียดาย สี่ห้า อันนี้เป็นงวดเก่าไปแล้วครับผม พ่อสุราษฎร์ครับผมวิ่งบนหรือว่าล็อกบนสองตัวบนน่าจับตามองครับท่านผู้ชม เอาขอตัวเน้นพร้อมแล้วครับท่านผู้ชมถ้า เอฟ ซี ยังบ่มั่นใจก็สามารถกลับไปเบิ่งงวดเก่าได้ครับว่าผมเน้นสี่หกตัวนี้อีหลี เอาไปเบิ่งเซียนเซียนท่านต่อไปครับผม
เซียน
พ่อไพบูลย์ครับ เด่นบนครับผม สี่กับหก เลขออก หกสี่หก ห้าแปด งวดเก่าครับผม นี่แหละครับสี่กับหกนี่ครับท่านผู้ชม มานำกันกอดข้อกันมาเลยเนาะขอน้ำโศก
ค่ะ
สุดยอดครับผม เป็นเด้เด้อนี่ ถือกล่องเมื่อยวะ
มันโดนเติบอยู่แหล้ว <chuckles>
มันโดนเติบติ เดี๋ยวอดใจรอแป๊บเดียว ค่อยออกลูกไง
มันเกี่ยวกับถือหม้องใด
<laughs> นี่แหละครับพ่อสารคามครับผม เลขออกหกสี่หกครับผมแล้วก็ ห้าแปดครับ งวดเก่าเด้อครับ เขาตัวใดที่นี่แหละครับท่านผู้ชม สี่กับหกเลยกอดข้อกันมาอีกแล้วเนาะน้ำโศก
ค่ะ
พ่อสารคามครับ นี่แหละครับ เอาเซียนหันต่อไปครับ เลขพ่อใหญ่ครับ มาอีกแล้วเลขพ่อใหญ่ เขาตัวกลับเนาะเอาน้ำโศก
แม่นค่ะ เลขล่าง
เลขล่างครับผม เลขบนหกสี่หกครับ เลขล่างออก
ห้าแปด
ห้าแปด อันนี้เป็น
งวดเก่า
งวดเก้าครับผม ผิด สี่สอง <laughs> เสียดาย เอาหมดเป็นหยังยังมีเลขอ่า เลขล่างให้อยู่เนาะ
ค่ะ
เห็นสัตว์บ่ละ เอฟ ซี ครับเอาน้ำโศกถือกล้องปวดแขน
ชัด ชัดค่ะชัด <chuckles>
แป๊บเดียวขอเวลานิดเดียว อีกสองนาที นี่แหละครับเลขพ่อใหญ่ เข้าตัวกลับครับห้าแปดเอาเส้นทันต่อไปครับแอดแสงเดือน
โอ้ เข้าหลายอยู่ตั่วหนิงวดนี้
เขาไล่เติบอยู่ครับท่านผู้ชมงวดนี้ถึงจะบ่ค่อยได้ตามเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับแต่ว่าต่อไปนี่ก็สิตามให้ เอฟ ซี ด่วนๆครับ แอดแสงเดือนสิบหน่วยล่างครับผม นี่แหละครับสิบหน่วยล่าง เลขออก ห้าแปดเนาะเขาลักสิบ ลักสิบห้า
อีกแต้มหนึ่งก็บ่นี่ติ
อีกแต้มหนึ่ง แมนเสียดายบ่เป็นหยัง เพราะว่าเป็นอ่าสิบหน่วยล่างของเพิ่นอยู่แล้ว เดินดีครับแอดแสงเดือนเดี๋ยวตามให้ด่วนๆครับท่านผู้ชม เลขวิ่งเงินล้านครับผมที่ผมไปอัดอยู่น้องเนาะ ไปอัดอยู่น้องย่างนะถ่ายวิวบรรยากาศในพร้อม แปดกับหก เลขล่างออกห้าแปด
ค่ะ
เลขบนออกสี่หกสุดยอดครับผมสุดยอดไปเลย
<chuckles>
เลขวิ่งเงินล้านครับ นะครับหกสี่หกแล้วก็ห้าแปดครับ งวดเก่าครับท่านผู้ชม แล้วก็ตามกันต่อครับผมเขาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะเลขวิ่งเพื่อน
ค่ะ
เดี๋ยวผมตามให้ด่วนๆครับ
โอ้
พ่อยอดฮิตเสียดายขึ้นบนเนาะหกสี่ตรงๆเลย
แม่น แต่ก็เข้าอยู่
แต่ก็เขาเป็นสองตัวล่างแทนที่จะเป็นอ่าสามตัวบนนี่ สามตัวบนกับหกสี่นี่แค่เขาตัวโต๊ดเนาะ
เกือบ ศูนย์มาคั่นซื่อซื่อ
แมนศูนย์มาขันแต่ว่าล่างนี่เขาเต็มๆไปเลย หกสี่หกครับแล้วก็ห้าแปด
งวดเก่า
งวดเก่าครับนี่แหละครับ โอ้อีกเยอะ
อีกเยอะ <chuckles>
แม่ตาทิพย์ครับวิ่งบนล่างครับผม ห้าเม็ดเดียว กับหกครับ กะเอ้าก็เขาทั้งบนทั้งล่าง
เข้าทั้งสอง
อืมเขาทั้งบนทั้งล่าง คือว่าสุดยอด
สี่หกห้าแปด
สี่ หกสี่ หกสี่ หกแล้วก็ห้าแปดครับ นี่แหละครับ งวดเก่าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตามให้อีกครับ
เลขจักออกทางใดเนาะสี่หกหกสี่
ในตาทิพย์ พ่อบางพีกับพ่อนนทบุรีครับท่านผู้ชม เลขไม่มาด้วยกัน บ่มีสี่หกกับห้าแปดเนาะ
แม่นค่ะ
มีแต่สามหนึ่งกับสองสามเอาอยู่ครับท่านผู้ชม เอาตามกันต่อครับเดี๋ยวเฮ็ดให้ เอฟ ซี อีกเลขดับ อ่าแม่ เอฟ ซี ครับตัวกลับเล่นได้ดับล่างครับ บ่มีห้าแปดครับท่านผู้ชมเอาอยู่ครับ
โอ้ ยังอีกตัวนี้
เส้นทันต่อมาครับสุดท้าย ดับบนครับผมไม่มีสี่หกเอาคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ